การแสดงชุดละครเพื่อรณรงค์เกี่ยว
สวัสดีค่ะ ขอเชิญทุกท่าน
รับชมละครเรื่อง
Stop the Lie
Tell the Truth เปิดเผยความจริง
ชิ้นนี้คำโป๊ะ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 
ขอเชิญรับชมได้แล้วค่ะ
ณ สวนสวรรค์ชั้นฟ้า เทวดาและนางฟ้ากำลังอ่านแชทข้อความและพูดคุยกัน
น้องยังไม่ส่งรายงานอัปเดตจำนวนเทวดานางฟ้าน้องใหม่ให้พี่เลยนะ น้องใหม่อีกหลายอย่างจ้า
พี่เทอะน้องบอกหลายครั้งแล้วว่า น้องเปลี่ยนชื่อแล้ว พี่เทต้องเรียกน้องว่า น้องอิงฟ้า
จ้า
ต้องรอพี่ยม confirm น้องมาก่อนค่ะ น้องถึงจะสรุปยอดทั้งหมดได้ค่ะ
ถ้าเป็นอย่างนั้นเดี๋ยวพี่ไปถามเจ้ายมดูซิว่า ติดขัดอะไรน้องฟ้าไปกับพี่ไหม
ไม่ล่ะค่ะ ฟ้าจะดูประกวดนางงาม
ณ สำนักงานคดีกลาง พี่ยมกำลังนั่งอ่านรายงานน่าเครียด
เฮ้สวัสดีโยมเพื่อนรักเป็นยังไงบ้างหมู่นี้เงียบหายไปเลยนะไลน์ไปก็ไม่ตอบ
ไม่มีเวลาเลยเพื่อน ยุ่งมากเลย รายงานเดือนนี้ข้ายังสรุปให้นายไม่ได้เลยนะ
ทำไมล่ะ
ก็มีเคสหนึ่งอะสิ ชื่อว่าเจ๊เปรี้ยวประท้วงอยู่นั่นแหละจะไม่ยอมรับกรรมให้เดียวเลย
เหตุการณ์เป็นยังไงไหนเล่ามาสิ
เจ๊แก่เป็นคนดีอยู่นะ ธรรมะธัมโมอยู่ในศีลธรรม ทำบุญเยอะเยอะ ชอบช่วยเหลือคนอื่น ใจดีใจดีมีเมตตา แต่แกสิประกอบอาชีพผิดกฎหมาย ขายบุหรี่ไฟฟ้าให้เด็กนักเรียน แกก็เถียงว่าบุหรี่ไฟฟ้าไม่เป็นอันตราย สูบได้ไม่เป็นผลเสียต่อร่างกาย อธิบายก็ไม่เชื่อ แกก็จะเชื่อจากข้อมูลทางเน็ตท่าเดียวเลย
นี่ก็เป็นปัญหานะคนจำนวนมากหลงเชื่อคำเขาเล่ามาไม่สืบหาความจริงเชื่อถือบทความหรือข้อมูลที่ลงบนโซเชียลโดยไม่อ้างอิงข้อมูลถูกต้องจากผู้เชี่ยวชาญ
ท่านโยม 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 สรุปว่าดิฉันได้ขึ้นสวรรค์ใช่ไหมคะ พอท่านเทวดาลงมารับตัวฉันแล้ว
ภารกิจเร่งด่วนให้รีบดำเนินการ มารับดวงวิญญาณเจ๊เปรี้ยวไปปรับทัศนคติด่วนจ้า
รับทราบค่ะ ไปกันค่ะเจ๊เปรี้ยว เอี่ยมอนุสรณ์ ไม่เอาบุหรี่ไฟฟ้า Say no บุหรี่ไฟฟ้า ไม่เอาบุหรี่ไฟฟ้า Say no บุหรี่ไฟฟ้า จะพาเจ๊เปรี้ยวมาสุขภาพของโรงเรียนศรีเอี่ยมอนุสรณ์ค่ะ เด็กๆประชาสัมพันธ์ให้ความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับอันตรายของบุหรี่ไฟฟ้าที่โรงเรียนทุกวัน
ปัจจุบันบุหรี่ไฟฟ้าถือว่าได้รับความนิยมขึ้นกว่าในอดีตมาก ซึ่งแต่แรกเริ่มบุหรี่ไฟฟ้าได้รับการโฆษณาสรรพคุณว่า เป็นตัวช่วยที่ทำให้เลิกบุหรี่ได้ง่ายขึ้น และเป็นบุหรี่ที่ไม่เป็นอันตรายต่อร่างกาย ต่อมาได้กลายเป็นแฟชั่นภายใต้แนวความคิดที่ว่าเท่ สูบได้ และไม่เป็นอันตรายต่อสุขภาพ
ไม่ได้เปิด ไม่ได้เปิดใช่ต้องเปิด
แต่ในความเป็นที่พบได้ทั้งในบุหรี่ไฟฟ้าและบุหรี่ปกติทั่วไป เป็นสารที่ทำให้ร่างกายมีความต้องการสูบบุหรี่ ดังนั้นการสูบบุหรี่ไฟฟ้าจึงทำให้ผู้สูบเสพติดได้ไม่ต่างจากบุหรี่ธรรมดา ที่สำคัญส่งผลเสียต่อร่างกายและก่อให้เกิดโรคมะเร็งปอดได้อีกด้วย
เอาง่ายๆ เจ๊ฟ้านะคะ บุหรี่ไฟฟ้าก็พ่นควันออกมาเหมือนบุหรี่ปกติใช่ไหมคะ ถ้าปอดของเราได้รับควันพิษอย่างไรเสียก็ก่อให้เกิดอันตรายค่ะ เรายิ่งวัยเรียนด้วย เด็กๆที่สูบบุหรี่ไฟฟ้า พิษของนิโคตินจะส่งผลให้มีอาการหงุดหงิดง่าย เรียนหนังสือไม่รู้เรื่อง ความจำแย่ลง ปวดศีรษะ อารมณ์แปรปรวน สมาธิสั้น และมีภาวะซึมเศร้าค่ะ
เจ๊ขอโทษนะหนูอิงฟ้า เจ๊สำนึกผิดแล้ว เจ๊ทำบาปกับเด็กๆเอาไว้มาก เจ๊เชื่อในสิ่งที่อ่านโดยไม่ค้นคว้าหาข้อมูลจริงที่ถูกต้อง
เอาละ บุญก็ส่วนบุญ บาปก็ส่วนบาป ชดใช้กันไปนะเจ๊ บาปนำไปใช้ในชีวิต ถูกผิดคิดตรึกตรองควรแก้ไข สิ่งที่เห็นเรื่องที่ทำอาจเป็นภัย เชื่อสิ่งใดใช้สติพิจารณา
บุหรี่ไฟฟ้า สิ่งเสพติด สารมีพิษ นิโคติน เสี่ยงโรคร้าย ก่อให้เกิดมะเร็งปอด โรคหัวใจ คนรุ่นใหม่หลีกห่างไกล ใช้ปัญญา บทประพันธ์โดยนางกมลภัทร สาลีคงประยูร ครูวิทยาฐานะครูชำนาญการ ขอบ
ขอบคุณที่รับชมครับ
ค่ะ